เครื่องสับหญ้ารุ่นใหม่ครับท่านครับสับไวงานเนี๊ยบ GhouseOnline นะครับ 9ZT-06 ครับ ผู้ช่วยมือหนึ่งของเกษตรกรครับ ประหยัดเวลาเพิ่มประสิทธิภาพครับ สายเกษตรตัวจริงห้ามพลาด ของมันต้องมีนะฮะเกษตรกรยุคใหม่นะครับ นี่คือเครื่องตัดหญ้านะครับ GhouseOnline นะครับรุ่น 9ZT-06 นะครับเครื่องมือคู่ใจของเกษตรกรยุคใหม่ครับผมทรงพลังแข็งแรงนะครับด้วยมอเตอร์ทองแดงบริสุทธิ์ขนาด 2.2 กิโลวัตต์นะครับรองรับแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ความเร็วมอเตอร์ 2,200 รอบต่อนาที เครื่องนี้นะครับออกแบบมาเพื่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สับหญ้าได้เร็วถึง 600 กิโลกรัมต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ มอเตอร์ใช้ปลั๊กไทยโดยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ เพิ่มความสะดวกสำหรับเกษตรกรทุกพื้นที่ ตัวเครื่องก็มีขนาดพอดีเหมาะสมนะครับ ก็คือขนาด 48.5 เซนติเมตรคูณ 122 เซนติเมตรคูณ 91 เซนติเมตรนะครับ เคลื่อนย้ายง่าย คุณภาพงานสับระดับมืออาชีพครับด้วยใบมีด 4 ใบที่ให้การสับหญ้าที่สมบูรณ์แบบนะครับ ระดับความแม่นยำของการสับสูงถึง 98%ช่วยลดเศษขยะจากการผลิตอีกด้วยนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเกษตรนะครับ เหมาะสำหรับการจัดเตรียมหญ้าเป็นอาหารสัตว์ หรือปรับปรุงคุณภาพวัสดุชีวมวลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การรับประกันคุณภาพครับสินค้ารับประกันจากผู้ผลิตนะครับ มั่นใจทุกการใช้งานนะครับ เลือก GhouseOnline รุ่น 9ZT06 ครับที่สุดของความคุ้มค่า เพิ่มความมีศักยภาพในการทำการเกษตรของท่านนะครับ สั่งซื้อเลยวันนี้นะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ